อุ้ย ใจหายหมดเลยนะ
อันตรายมากนะ
ระวังนะพี่
เราจะ
ปฏิกิริยามันเนี่ยเริ่มไม่แปลกๆแล้วนะ ผมว่าน่ะเป็น อาจจะเป็นคนบ้านะ
เชื่อเขาจะกิน เจนเจน เมื่อกี้นี้ถ้ามีมีดผมอาจจะฟันเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อพี่พี่ โอ้ยเหมือนเหมือนเขาหิวมากเลย
พี่
โอ้
ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะพี่ๆ
สวัสดีครับผมน็อตครับ
ก็ เกิดเรื่องแล้วนะพี่ๆเกิดเรื่องมาว่าที่น้องน็อตเนี่ยมาเจอคนในเมืองลับแลแต่
ใช่
พี่ๆเนี่ยบอกว่าเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ยพวกผมก็ไม่แน่ใจนะเลยวันนี้พวกผมเนี่ยจะมาซุ่มดูว่ามันเนี่ยยังอยู่หรือเปล่ามันเนี่ย
ใช่พี่
จะเป็นโจรหรือเป็นเมืองคนเมืองลับแลกันแน่นะพี่ๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ทางเข้าของ เมืองลับแลแล้วนะเดินไปอีกประมาณครึ่งกิโลเนี่ยก็น่าจะถึงนะพี่ๆก็เห็นมันร้ายกาจมากนะคลิปคลิปที่แล้วเนี่ยมัน
ใช่ ใช่คลิปที่แล้วเนี่ยมันไล่ไล่จะทำร้ายผมนะก็ผมเนี่ยมาคนเดียวนะก็วันนี้นะตัดสินใจ
อืม ใช่
ก็ได้มากับพี่ๆนะ
ใช่ครับผมก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องนะ ผมก็เลยวันนี้ผมอาสาพาน้องมาเองนะถ้าเจอเนี่ยเราก็จะรีบจัดการมันเลยนะถ้าเกิดมันเป็นสิ่งไม่ดีจริงๆนะพี่ๆผมเนี่ยก็
ใช่
จะรีบปิดชีพมันเลยนะ
ครับผม
ก็ต้องดูก่อนว่า พวกเราจะเอายังไงนะ ก็ถ้ามันเป็นมิตรเนี่ยเราก็ผมก็ได้เตรียมขนมปังมานะพี่ๆถ้าเกิดมันเป็นมิตรเนี่ยเราก็จะให้มันกินขนมปังนะพี่ๆก็ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าแล้วก็น้องน็อตด้วยนะครับ
ครับผมไป
ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ย ฝากวอนพี่ๆติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมเลยครับไปรับชมรับฟังคลิปกันเลยครับไปกันเลยครับ
ยุงเยอะมาก
ก็ตอนนี้เนี่ยผมกับน้องน็อตเนี่ยก็จะออกเดินทางแล้วนะพี่ๆนี่ก็เป็นจุดทางเข้าเมืองลับแลนะครับ เราก็ จะ เข้าไปเดินดูเลยนะพี่ๆ ภาพเนี่ยก็จะมืดหน่อยนะพี่ๆเพราะว่า เราก็เดินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ พอถึงที่นี่ก็ เย็นเลยพี่ๆพอเราก็ได้ไปทำภารกิจ หลายๆอย่างเลยวันนี้ ก็ได้เดินลาดตระเวนเดิน ดูความเรียบร้อยนะ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า อ๋อตอนนี้คือภาพมืดมากเลยพี่ๆอืม
มันก็ต้องขออภัยนะพี่นะที่พวกผมเนี่ยไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะไม่คิดว่ามันจะมืดขนาดนี้นะพี่
ใช่ผมไม่คิดว่ามันจะมืดเร็วนะพี่ๆเพราะ มันก็เกิดจากความสะเพร่าของผมด้วยผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆจริงๆนะครับ โอ้ย มืดมากมืดมากพี่ๆ
ระวังด้วยนะ
ฮะ
ระวังด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวผมจะขอแบบเปิดแฟลชก่อนนะพี่ๆเพื่อให้มันสว่างขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะพี่ๆเพราะผมเนี่ยได้เปิดแฟลชนะ
เราไม่เห็นว่าจะ หรือเราจะเจอมันเลย
อืม
เพื่อนผมเนี่ยจะมาเจอกับ
อันนี้
กระป๋อง อะไรนะพี่พี่
พวกผมก็ได้เดิน มาจะถึงแล้ว
เป็นกระป๋อง ฝากให้ คนลับแลค่ะ อะไรครับเนี่ยมันจะเป็นกระป๋องขนมปี๊บนะ
อืม ใช่นะ นี่ก็เป็นพระที่ น่าจะเป็นพวก พี่ๆที่ พี่พี เอฟ ซี บอกนะ
ใช่
ให้เป็นพวกพี่เสือพี่แดงหรือเปล่า
ที่มาทำห้างกันนะ
ที่เขาอืมที่เขามาบูชา ว่าที่เนี่ยเป็นเมืองลับแลนะพี่ๆ เราเจอมันตรงไหน
วันที่ผมเจอมันเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นนะ
ข้างบนนู่นเหรอ
ใช่พี่
ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูดีกว่าพี่ๆจะรีบไปดูว่า เราจะเจอของจริงหรือเปล่าหรือว่าเราจะเจอของเล่นนะแต่ผมเนี่ยอยากเจอของจริงนะพี่ๆเพื่อจะได้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูว่า พวกผมเนี่ย
แต่ตัวนะพี่เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะมากเลยนะ
ไม่ได้เล่นๆนะ
มันเนี่ยแบบว่า
เฮ้ย
ใครโดนอะไรวะพี่
ปีบลอยมาได้ไงวะ
เฮ้ย
แน่จริงก็ออกมาเลยครับ
แปลกๆแล้วพี่
แน่จริงก็ออกมาเลย เจอกัน ตาต่อตาฟันต่อฟันอ่ะ ผมบอกเลย เกือบล้มนะครับแน่จริงเลยนะพี่พี่ ของเขาแรงจริงนะ
ใช่ครับตัวน่าร้ายกาจมากแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมมันอะเยอะเยอะมากๆด้วยนะ
ใช่
วันนั้นเนี่ยแกล้งแบบมันเอาผมหนักเลยอะ
ก็อีกไกลไหม
ไกลถึงเลยพี่
ไกลถึงแล้วเหรอ
ครับผมเดี๋ยว ผมเนี่ยจะทำการตัดคลิปนะพี่ๆเพื่อไม่ให้คลิปผมเนี่ยยาวไปนะก็เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเนี่ยผมจะถ่ายให้พี่ๆนะดูอีกทีนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอ ตัดช็อตไปตอนที่พวกผมเนี่ยถึงเลยนะพี่ๆเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อเกินไปเหมือน ที่พี่ๆ เอฟ ซี หลายคนบอกนะว่าการที่เราถ่ายช็อตเยอะๆมันน่าเบื่อนะพี่ๆผมก็ ขอขอบคุณพี่ๆที่บอกนะผมจะปรับปรุงเรื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ ถึงกันเลยนะพี่ๆเจอกันใหม่ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมกับพี่ๆเนี่ยก็ ก็ได้ทำการนั่งพักกันก่อนนะพี่เพราะว่า
ใช่ผมก็ขอนั่งพักสักครู่หนึ่งนะ
เลิกยุงเนี่ยก็เยอะนะเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ดีนะที่พวกผมเนี่ยเตรียมยากันยุงมาด้วยนะ
ใช่ ก็ตอนนี้ที่น้องนนท์บอกว่าก็ใกล้จะถึงแล้วนะพี่อยู่ข้างบนนู่นเลยนะ
ใช่พี่
นู่นเลยพี่ๆเดี๋ยวผมก็ขอนั่งพักเอาแรงสักห้านาทีนะพี่ๆ ก็ ก็ต้องผมก็ต้องขออภัยพี่ๆก่อนเลยนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาสองวันแล้วนะพี่ๆเกิดจากผมเนี่ยติดธุระนะไม่ว่างแล้วก็
ใช่
ผมเนี่ย ได้ไปสมัครเรียนใหม่เลยนะพี่ๆผมเนี่ยอยากเรียนให้จบนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้เนี่ยผมผมว่าจะเฝ้ารอดูอีกสักหน่อยหนึ่งนะ
ใช่เพื่อมันจะลงมานะ
ใช่เพื่อมันจะลงมานะ
เห็นพี่ๆนะบอกว่ามันนะเหมือนจะไปขโมยของในเมืองลับแลนะอันนี้นะผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าวันนั้นที่ผมมาเนี่ยก็ เห็นมันแบบว่าทำตัวแบบมีพิรุธนะยังไงของเขาก็ไม่รู้นะ ผมจะช่วยเรียกเขาเขาก็แบบ ยังไงอะทำตัวแปลกๆนะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะถ้าเป็นมิตรเนี่ยผมก็จะให้เขากินของนะพี่ๆ เพราะเขาก็อาจจะหิวนะ ถึงได้ แบบโกรธอารมณ์ไม่ดีนะอาจจะหงุดหงิดนะพี่ๆ
ใช่
เพราะอยู่ในป่าเนี่ยหาของกินยากนะ ถ้าไม่กินพวกผักผลไม้จริงๆก็อยู่ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีอาวุธอ่ะ ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยกับน้องน็อตเนี่ยจะเดินไปต่อกันเลยนะพี่ๆใช่
ใช่เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะ
ไป เจอกันใหม่ครับเราไปดูกันแล้ว ก็ตอนนี้ผมเนี่ยจะได้ จะเดินกันต่อเลยนะพี่ๆเหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียงแปลกๆนะไม่รู้ว่าข้างบนนู้นหรือเปล่านะพี่ๆ
ใช่ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะพี่
เรา เราก็จะซุ่มดูนะ เพื่อเราเจอแล้วก็
ระวังด้วยนะ
ผมต้องเดินเงียบๆนะเราจะพูดกันเงียบๆนะ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอาณาเขตของมันนะ
เฮ้ย มันมีคนเดินใจเย็นเดินตามไป เดินตามนะพี่ๆไม่รู้เมื่อกี้พี่ๆเห็นหรือเปล่านะเป็นเงาดำๆนะ เดินไป ใจเย็นนะ เฮ้ย มอบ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  มอบนะพี่พี่ พี่เห็นหรือเปล่าพี่พี่ อยู่นู่นเลยนะ เอาไงเข้าไปเลยปะ
เดี๋ยวใจเย็นพี่เราดูสถานการณ์ก่อน หรือว่า
เราจะเราจะดูว่ามันจะงุนงิดหรือเปล่านะพี่ๆเพราะมันเนี่ย เป็นตัวที่อารมณ์ร้อนมากๆเลยนะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะงุนงิดหรือเปล่านะ เต็มเลย
รอดูนะ เดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปถามเขาดีๆนะพี่นะ
ใช่ใช่ ก็ เมื่อกี้ก็นั่งจากตรงนี้แล้วก็ไปนั่งตรงนู้นนะ
ใช่มันเดินไวมากเลยนะ
ใช่แต่โจรนี่เขาจะใส่สลงนะพี่พี่ เขาไม่น่าใส่ผ้าขาวม้านะ
ใช่ผมว่าไม่ใช่นะ
เออแต่ว่า ชาวบางบทนี้เขาก็ไม่ผมว่าเขาไม่ไว้ผมยาวลุงลังขนาดนี้หรอกมั้ง
คนสติไม่ดีหรือเปล่าพี่
อืม มันเป็นไปได้หลายอย่างนะพี่พี่
ใช่ครับ ใช่ใช่
ก็เราขอเฝ้าดูอีกสักหน่อยนะ เออดูอยู่ดีก็เล่นหิน
เข้า
เราไม่อยากให้เขารู้ตัวนะพี่พี่
อยู่เยอะมากเลยพี่
ยุงนี่แบบเยอะนะพี่พี่ยุงเนี่ยแบบโหมหาศาลเลยนะ ยากันยุงก็เอาไม่อยู่นะตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยมันเนี่ย ไม่รู้ตัวนะ
ใช่ เฮ้ย ทำอะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ย โยนก้อนหินเลย โยนก้อนหินนะพี่พี่มันโยนก้อนหิน เดินมามันเดินมา
มันรู้ตัวแล้วนะ
เจนเจน เมนเกบ้าแล
Saya mana lah?
เฮ้ย มันบอกว่ามึงไม่ต้องรู้หรอก
ใจเย็นนะ
Mulai soda.
เฮ้ยมันด่าผู้ผม ซายแค่แค่นะซายแค่แค่
แต่คล้ายๆคล้ายๆ
เมีย
เมล่ะ ผมบอกว่าใช่นะผมอยากอยากมาช่วย อย่ามาพี่เนื้ออังกูเนื้ออังอ่ะ
อย่าบอกอังอ่ะ
เขาบอกเขาบอกเขาเขาอยากกินนะเขาหิว
ใจเย็นนะพี่
เอาไงดีวะ
เราดูมันนะท่าทีมันก่อนนะ เราเนี่ยมาดีนะไม่ได้มา
อย่าอ้อยพี่ทุยอ้อยนะ
มันบอกให้มากินดีกว่า พูดแบบนี้นี่ระวังศพไม่สวยนะ แต่แรงมันเยอะมากเลยนะเมื่อกี้มันยกก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะพี่ๆถ้าเราได้เป็นพวกเนี่ย
ใช่ครับ
จะเป็นเรื่องดีมากๆเลยเราต้องใจเย็นๆไว้ก่อน
ก็กล้องผมนะก็อาจจะเบอร์เบอร์นะผมก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ
อืม อย่ามาเกณฑ์สู้อ่ะซีซีอ่ะ
ซีเอ
เมื่อกี้ผมบอกว่าผมอยากเป็นเพื่อนด้วยเขาบอกไม่ได้นะ ลองให้กินขนมลองให้กินขนมปังดูว่าเพื่อจะดีขึ้นนะ
ใช่ผมว่าลองดู
เออ
เราประมาทมันไม่ได้นะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ มาท้องอยู่วะ
เยทองเยทอง
จังหวะนี้นะพี่พี่ เอ้ยมันมันเป็นไรอ่ะเอ้ยเจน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 ใจเย็น เจนน็อตเจน
พี่มันถือไม้แล้วนะ
พี่พี่ ถือไม้มันจะฟาดผม
太东楼，
มันให้ผมกลับไปนะมันให้พวกผมกลับไป
ซาดูดุ
太东楼，
เฮ้ย
มันโมโหนะ
太。
ใจเย็นครับ ผมพ่อมาดี
สากใครๆนะสากใครๆ ไม่เป็นไรนะพี่ๆที่เขาจะโกนเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบ เราต้องใจเย็นเข้าไว้นะ
太。
โอ้ ขนาดนี้เลยนะพี่
เสียงเข้าน่ากลัวนะ
ๆใช่เสียงเขาเนี่ยมัน มันคำรามเลย
เอายังไงดีพี่
ลองให้ขนมดูก่อน
ได้ได้ได้
พี่ว่าเขาอาจจะไม่นี่หรอกผมขอหยิบขนมดูนะ
ระวังตัวด้วยนะ
อ่า ถือถือกล้องถือกล้องแล้วนะ อังอ่ะ
แกกูกู
ผมก็เจ้าใจดีสู้เสือนะพี่พี่ เจนเจน เดี๋ยวผมจะไปวางไว้นะ
อุ้ย ใจหายหมดเลยนะ
อันตรายมากนะ
ระวังนะพี่
เราจะ
ปฏิกิริยามันเนี่ยเริ่มไม่แปลกๆแล้วนะ ผมว่าเนี่ยเป็น อาจจะเป็นคนบ้านะ
เพื่อเขาจะกิน เจนเจน เมื่อกี้นี้ถ้ามีมีดผมอาจจะฟันเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อพี่พี่ โอ้ยมันมันเขาหิวมากเลย
พี่ ว้าว
โอ้
พี่เขาหิ้วมาจากไหนไม่รู้นะ เฮ้ย เพราะว่าเนี่ยคนสติไม่ดีแน่ๆเลยพี่ เฮ้ย พี่มันเขาไม่เคย มันอร่อยมากหรือว่ายังไงอะ แม่อุ้ยอะ เฮ้ย ผมว่าคนสติไม่ดีนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะพี่พี่นะ
เจนน็อต เนี่ยเอากล้องพี่วะ โอ้โหเมื่อกี้นี้เหมือนเขาเนี่ยรุนแรงมากเลยนะพี่พี่ เหมือนไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน คนเนี้ยมาอยู่ใกล้มากเลยนะพี่พี่
ห่วยมาก
เฮ้ย เฮ้ย อืมเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าพี่แต่แรงมันเยอะมากเลย
ใช่
เมื่อกี้มันชนอะไรแบบ
งำงำงำ
โอ้
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขนมพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะ
ไป
ไม่อยากจะทำร้ายมึงเลยนะ
ไป
โอ้พี่พี่มันชี้หน้าผม
เรานะมาผูกมิตรนะ
ใจเย็น
ไป
ใจเย็นครับ
มาดิ
ซ้าย
โอ้ยตัวตัวกูไม่กลัวหรอกนะกูบอกเลย เสียงมึงจะดูกูไม่ไม่สนนะ เรามาพุ่งมิดจริงๆเนี่ย
ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็น จากที่มันเนี่ยไปขโมยของในเมืองลับแลแน่ๆเลยพี่
โอ้พี่พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เพราะว่า
เฮ้ย
ของเข้าตัวมันแน่พี่
ซ้าย
เพราะว่าของเข้าตัวมันแน่เลย
เจนเจนเจน เฮ้ยมันวิ่งไปละ
พี่พี่เฮ้ยระวังพี่มัน
เฮ้ย
ซ้าย
เฮ้ยเกือบโดนผมเลยพี่พี่
เฮ้ย พี่เดินเดินไปนู่นแล้วนะ
เราว่าพอแค่นี้ก่อนเถอะน็อต
ใช่พี่
อาวุธ อาวุธเราก็อยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่ก็เริ่มมืดแล้วนะเสียเปรียบมันนะ
ใช่ เฮ้ยหายไปละ
หายไปแล้วนะ
เฮ้ยหายไปอย่างไวเลยนะพี่พี่ ไปเรากลับก่อนดีกว่า
ไป กลับมาดีกว่านะ
ไว้เจอกันใหม่ครับพี่พี่